เห็นจักจั่นพี่น้องเอ้ยห้องเซลล์นี่นะ ป๊าด จักจั่นเป็นถุงถุงเลย โอเค ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย
ซื้อซอยเฮาแน่
อ่าจะจะขายได้ได้จักจั่นเจ้านี่
จักจั่นร้อยห้าสิบบาท
โลละร้อย
อัน อัน
โล
โลก็เป็นไม่โลเนาะ
บ่
ขาย
ตัวแม่
แล้วก็
เป็นเนาะขายเป็นขีดบ่
แม่ขายเป็นที่
อืม
ขีดหนึ่งมันได้ร้อยโต
ห้า
ร้อยปลายโต
ขีดหนึ่งได้ประมาณ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนาะ
ขีดละห้าสิบ
โด
โลละร้อย
อืม
โลละห้าร้อย
โลห้าร้อย
โลละห้าร้อยบาท
โลหนึ่งบ่เคยหลายเด้ บ่ได้น้อยเด้
เออ
มันอันนี้
เดี๋ยวครับ แต่เซลอยู่นี่ อันนี้ก็
สองโลเนาะ
น่าจะสองโลคนเดียวเด้อ
ต้องไปจับเองบ่
นี่ครับ ตลาดนัดท่าอุเทนครับ
ใครเอา
อำเภอท่าอุเทนนครพนมวันนี้ครับจักจั่นกำลังออกในยามนี้ เออเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับจักจั่นเออครับ ขีดละห้าสิบบาทครับพี่
โอ้
เจ้า
ฟังขนาดเสียงมันนะ
อ๋อ แต่สะออนเสียงมันฮ้องเซล
จักจั่นมาแต่ไสคะ
ค่ะ
บอก
จักจั่นหลายเนาะจักจั่น
เออ ตัวมาแต่ลาวได้นี่
เราบ่แม่นของลาว
โอ้ยละอยู่ลาวบ่หลายปานนี้
บ่แม่นของลาวค่ะนี่ แล้วก็ตัดนี่เด้ต้นมะลำไยนี่
แม่นแม่นมันสวน สวนลำไยสวนทุเรียนเขาเจ้า โอ้ยามนี้ออกหลายอีหลีเนาะ แต่สะออนครับ จักจั่น ครับ ขอจับเบิ่งเลยเด้อ อืมนะครับ
เราต้องซื้อแล้ว
จักจั่นเดี๋ยวนี้กำลังมันเด้นี่
โอ้อันนี้คือแมงอีเนาะ
เออจะคือแมงอี นะครับ ครับเดี๋ยวจักกระสอบครับ
ถ่ายรูปให้ค่อย
กิโลละห้าร้อย ตอนเด้ มาอยู่ใกล้บ้านเด้เนาะ อยู่
ซื้อไปก้อยเนาะ
อยู่อยู่นครคือบ่งามในนี้วะ เนื้อนี่ สองร้อยสี่สิบพี่น้องไอ้เนื้อเพิ่นสวยๆ ตลาดนัดท่าอุเทนนะครับ วันนั้นวันจันทร์นี่ครับ
ขาลายก็สองร้อยสี่สิบ
อืมราคาตามป้ายเลย
อะไรสองร้อยบาท
นี่สองร้อยบาทกับขาลาย ครับ ครับพ่อค้าหล่อๆนี่แหละครับผู้ใดมาแวะไปอยู่แถวนี้เอาไปซอยจุเนี่ยนะนี่ไกลเป็นตาคักกะลีคุณนะ
ใหม่ๆเลย
เนื้อเพิ่น สด
เป็นเส้นเป็นเส้นเลยเนาะดู
อืมเนื้องามมาก
เนื้องาม
อืมสะอ่อนเด้โอ้ยหอม
หกสามสาม
หอมหอมข้าวจี่จัง
โอ้สี่สามสาม
ก้อนก้อนเท่าไหร่ครับก้อนละสิบบาทเนี่ยอืมปลา
ไปอ้วนอ้วนมาจ้อยเลยทีนี้
ครับปลาปลาสดเลยนะครับ
มันบ่ถามรถอ้วนรถความความมันอันนั้นเลยรถหุ่นเลย
ปลาย่อนผักคะครับบรรยากาศตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนครับวันจันทร์ตลาดเช้านี้มีมีคู่มือครับก็บึกปลาตัวใหญ่ครับอืมปลามาตะโลเท่าไหร่ครับปลา
โลละร้อยห้าสิบค่ะ
กับร้อยห้าสิบบาทปลา
เขาเอิ้นปลาหยังก่อนนะ
อันนี้ปลาเพาะค่ะ
ครับ
อ๋อปลา
ปลาเลี้ยงในในกระชังน้ำโขงนี่นะคะ
อืมปลาน้ำโขง
ตัวใหญ่ขนาดเนาะเอ้ยเอาเอาไปปิ้งเนาะเออ
โลละร้อยห้าสิบบาท
ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
ครับ ครับกับข้าวใสๆแล้วก็ยังพอมีครับกับข้าวกับน้ำ
ได้เมื่อควร
ตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนครกก็มีขายครับอันนี้บ่บ่มีแต่เรือรบนะมีสากกระเบือสากกระเบือและครกอ่าหน่อไม้หยังอะเจ้า
หน่อไม้บ่เอื้อยนี่
เออ
หน่อไม้หยัง
หน่อไม้กระสะอ๋อ
มัน หน่อไม้กระสะของเท่าใดนะ
ห้าสิบบาท
อ๋อ
<laughs> ตัวนี้
เราเคยกินบ่
ฮะ
เราเคยกินเนาะ
มันกำลังออกนะยามนี้เนาะครับหึตลาดเช้าท่าอุเทนครับโอ้ปลาซิว
จ้าบาทจากปลาน้อยจ้าไปมก
อ้าถูกแค่เก้าบาท
พวกละซาวบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
บ้าถ้าอยู่ใกล้ในสิซอยอยู่
เอาไปมกไปตอง อันนี้ละ
อืม
นะครับ
ห้าสิบค่ะ
บอก
นะครับโอ้นี่ครับ
ไกลอยู่อ้านี่ไงนี่โอ้ยหลายแท้
สามบาท
โอ้ยของ
คุณน่ะ
หลายหลายซาวบาทนะครับพี่น้องเอ้ย
พอดีเนาะ มกมกหม้อ
มกเอ้ยมกใบตองนี่แหละใบตองมันจังหอม
อ่าอ้าอยู่ไกลถ้าอยู่ใก
ครับ นี่ครับ ปลาอยู่ตลาดท่าอุเทนครับ นี่ครับ ปิ้งเขียด ปิ้งเขียดเป็นตะคัก ปิ้งเขียดแล้ว ปิ้งเขียดซาวบาทเลยนะครับ <laughs> มีพร้อมนะครับแม่ค้ามันกำลังจัดร้านอยู่ครับ ป้าได้กับ อาหารเช้าที่ตลาด อำเภอท่าอุเทน มีเห็ดมี มีเห็ดมีหลายอย่างครับผักกระหลายครับบักซีดงซีดา มากสีดามะเขือเทศ ครับ ตลาดเช้าท่าอุเทนครับโอ้ปลาซิว
จ้าบาทจ้าปลาน้อยจ้าไปมก
อ้าถูกแค่เศร้าบาท
พวกละซาวบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่า
บ้าถ้าอยู่ใกล้เลยสิซอยอยู่
เอาไปมกไปตอง อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
นะครับ นะครับโอ้นี่ครับ
ไกล นี่ไงนี่อุ้ยหลายแท้
โอ้ยของ
นั่นน่ะ
หลายหลายซาวบาทนะครับพี่น้องเอ้ย
พอดีเนาะ มกหม้อ
มกเอ้ยมกใบตองนี่แหละใบตองมันจังหอม
อ่าอยู่ไกลถ้าอยู่ใกล้เลยสิเอา
ครับ นี่ครับ ปลาอยู่ตลาดท่าอุเทนครับ นี่ครับ ปิ้งเขียด ปิ้งเขียดเป็นตะคัก ปิ้งเขียดแล้ว ปิ้งเขียดซาวบาทเลยนะครับ
ไปนำกินไปนำ
<laughs> มีพร้อมนะครับแม่ค้ามันกำลังจัดร้านอยู่ครับ ป้าได้กับ อาหารเช้าที่ตลาด อำเภอท่าอุเทน มีเห็ดมี มีเห็ดมีหลายอย่างครับผักกระหลายครับบักซีดงซีดา มากสีดามะเขือเทศ